สวัสดีครับ ผมเชฟกิ๊กกมลชอบดีงามนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดเผยสูตรลับของ The Secret Sauce นะครับ น้ำจิ้มแซ่บสูตรเด็ดสูตรพิเศษจากทางมิตรผลนะครับ ที่จะทำให้ลูกชิ้นของคุณน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับ เพราะสูตรนี้ผมคิดค้นเองกับมือครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ส่วนผสมนะครับของน้ำจิ้มแซ่บสูตรเด็ดจากทางมิตรผลนะครับ และมาถึงพระเอกของเรานะครับ น้ำเชื่อมมิตรผล 1,000 กรัมครับ หลังจากที่เราแนะนำนะครับสำหรับส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนมาถึงขั้นตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการปรุงนั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำการทอดพริกให้ดูนะครับสำหรับการทอดพริกนะครับ ตอนแรกเราเปิดไฟแรงก่อนนะครับ แล้วเบามาที่ไฟอ่อนนะครับ เพื่อการเขาพริกไหม้นะครับ ก่อนขึ้นเราต้องขึ้นก่อนที่เขาจะคล้ำสุดนะครับ เพราะว่าพริกเขายังคงระอุอยู่นะครับ ทิ้งพริกให้เย็นสักครู่นะครับ และมาที่ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการละลายน้ำตาลมะพร้าวนะครับ เรามาเริ่มจากนะครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะครับ 500 กรัม เราทำการขยำเล็กน้อยนะครับ ให้ตัวน้ำตาลเขาแตกตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เติมน้ำมะขามเปียกเข้มข้นลงไปนะครับ 500 กรัม เราจะทำการใช้มือขยำนะครับ ใช้มือขยำไปเรื่อยๆนะครับ จนน้ำตาลละลายและแตกตัว ต่อไปนะครับ เราจะทำการผสมนะครับ เนื้อมะเขือเทศเข้มข้น 250 กรัมลงไปนะครับ มะเขือเทศเข้มข้นนะครับ จะให้ทั้งสีแล้วก็ความเปรี้ยวกลมกล่อมนะครับ พอส่วนผสมของเราพอเข้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการพักไว้สักครู่หนึ่งนะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เชฟจะนำส่วนผสมทั้งหมดเหล่านี้นะครับ มาผสมในเครื่องปั่นนะครับ เบลลงกันให้ละเอียดนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ กระเทียมไทยไม่ปอกเปลือกน้ำปลาอย่างดี เนื้อกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดอง เนื้อบ๊วย น้ำบ๊วย เกลือสมุทร รากผักชี พร้อมใบผักชี พริกไทยดำบด น้ำสะอาด หลังจากนั้นนะครับทำการ ปั่นนะครับให้ละเอียดเลยครับสำหรับการปั่นเครื่องปั่นเป็นเวลานานนะครับ เราจะมีการเบาเครื่องแล้วก็ดับเครื่องไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องเขาจะไหม้นะครับ แล้วก็พลังงานในการปั่นเขาจะไม่ละเอียดพอโอเคครับ ตอนนี้ส่วนผสมของเรานะครับทั้งหมดนะครับละเอียดได้ที่แล้วนะครับสำหรับต่อไปนะครับ เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดลงมาเทพักไว้นะครับ เราใช้น้ำ สะอาดนะครับที่เหลือไว้นะครับ ล้าง ก้นโถปั่นนิดนึงนะครับ เพื่อรสชาติจะได้ออกมาหมดนะครับจากโถปั่น เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็จะได้เป็นตัวส่วนผสมที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับนำพริกแห้งทอดที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไปในครกนะครับ พอเขาละเอียดได้ที่ต้องการแล้วนะครับ เรามือปิดแล้วก็เราใช้ตัวสากนะครับคนอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เขาเข้ากัน เราก็จะได้พริกสวยงามแบบนี้นะครับ อันดับต่อไปนะครับพริกที่เหลือนะครับ เราจะใช้โรยหน้านะครับทำการบุบแบบหยาบๆนะครับ เราก็ได้พริกทั้ง2แบบแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะนำส่วนผสมทุกอย่างนะครับ มาผ่านความร้อนกันนะครับ เราจะเคี่ยวเขาไปเรื่อยๆนะครับ การเคี่ยวน้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะครับ แล้วก็ตัวน้ำตาลก่อนนะครับ อันดับแรกเพื่อเราจะไล่กลิ่นความเปรี้ยวของมะขามเปียกออกไปก่อนนะครับ เพื่อให้เขามีความเปรี้ยวที่คงที่ จะนำส่วนผสมที่เราปั่นนะครับในโถปั่นลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อทำให้เขาสุกนั่นเอง เคี่ยวต่ออีก 10 นาทีนะครับ เพื่อให้ส่วนผสมอื่นๆสุกนั่นเองนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มือก็ต้องคนตลอดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ติดกระทะนั่นเองครับ หลังจากที่เราเคี่ยวไป 5 นาทีแล้วนะครับ เติมน้ำเปล่าที่เหลือลงไปนะครับ และมาถึงส่วนผสมพิเศษของเราแล้วนะครับ ก็คือนี่ครับ น้ำเชื่อมมิตรผลของเรานั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆนะครับ เพียงตัดซองนะครับ เทลงไปนะครับ น้ำเชื่อมมิตรผลของเรานะครับ 1,000 กรัม ต้องบอกเลยนะครับว่าใช้ง่าย ให้ความหวานคงที่นะครับ ไม่ต้องเชื่อมเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ ประหยัดเวลาทำให้อาหารคุณนะครับ มันวาวนะครับ สีสันน่ารับประทานนะครับ และที่สำคัญไม่ตกผลึกเป็นเกล็ดด้วยครับ เคี่ยวต่อไปอีก 2 นาทีครับ ท้ายด้วยพริกแห้งทอดนะครับ นี่ที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ ผสมลงไปในน้ำจิ้มเลยนะครับ 200 กรัมที่เราตวงไว้นะครับ เคี่ยวต่ออีกประมาณ 1 นาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเพิ่มความหอมด้วยงาขาวคั่วนะครับ 50 กรัม ตะล่อมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมหลังจากงาขาวเข้ากันดีแล้วนะครับ เราปิดท้ายด้วยพริกแห้งคั่วทอดเพิ่มความหอมครับ ตะล่อมอีกครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดไฟนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากน้ำเชื่อมนะครับ มิตรผลของเรานะครับ 1,000 กรัมนะครับ เราจะได้สูตรน้ำจิ้มแบบนี้ 3 กิโลกรัมครับ เห็นไหมครับทุกคนง่ายนิดเดียวนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่าเนื้อน้ำจิ้มของคุณนะครับข้นหนืดเข้าเนื้อ เกาะเนื้อลูกชิ้นขึ้นเงาสวยนะครับ และทำให้ลูกชิ้นของคุณน่ารับประทานขึ้นหลายเท่าเลยครับ นี่แหละครับเคล็ดลับความอร่อยของผม น้ำเชื่อมมิตรผล น้ำเชื่อมที่ทำให้น้ำจิ้มทุกร้านอร่อย เชื่อเชฟกิ๊กยอดขายปังแน่นอน